วิธีการ ใช้กล่องนะครับ พับกล่อง เทปเราก็มีขายนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับส่งพัสดุ นี่จัดไปครับ กล่อง thank you กล่องขอบคุณนะฮะ นี่ เอาอะไรใส่ ชิ้นเดียวนี่นะทำไมไม่เอากล่องเล็ก
มันใส่ไม่พอมันยาว
อ๋อนี่เอาความยาวมัน อ๋อเนี่ยใช่เลย เห็นไหม
หรือมันมีกล่องสั้นกว่านี้ไหมล่ะ เป็นประมาณนี้แหละ งั้น
ขนาด
จะเอาได้ใส่ เล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะ
มีสิไปหาดูดู อ่ะ วิธีการใช้แล้วก็
ไม่มีแล้วดูจากตรงนี้ กล่องใหญ่มันเริ่มเทิ่มเลย
เพราะว่ามันนี้ไอ้นี่มันยาวเนาะ โอเคไหม กล่องเดียว จัดไปปิด
เราจะใส่นู้นดีวะ ใส่เนี่ย
อันนี้โอเคแล้ว นี่ประทับใจคนส่งและคนรับนะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วเขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งผู้รับ โอเค โอเค นี่ครับ วิธีการ